ครับตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่นี่ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท กางเต็นท์ก็ท่านละ 30 บาทนะครับ ที่ลานกางเต็นท์จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ริมอ่างเก็บน้ำภูมิสลองนะครับ ช่วงยามเย็นที่นี่บรรยากาศดีมากๆครับ อากาศเย็นสบายมีลมพัดตลอด จากลานกางเต็นท์ก็ประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงจุดชมวิวผาหมออีแดงนะครับ เรามาถึงผาหมออีแดงกันช่วงประมาณ 6 โมงเช้าครับ อากาศเย็นสบายถึงหนาวนะครับ เรื่องหมอกไม่ต้องพูดถึงครับจัดมาเต็มท้องฟ้ากันเลย มื้อเช้าๆนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ที่ผาหมออีแดงมีร้านค้านะครับจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ ใครที่กำลังมองหาที่พักผ่อนนะครับ แนะนำเลยครับที่นี่นะครับ โอเคครับ